Marilah buat makan ส้มตำ
เผ็ด แล้วก็
เปรี้ยว
แล้วก็ โอ้โห เก่งมาก
เดี๋ยวไม่ทันกินดูพระอาทิตย์
ก่อน
Weh, kau yang aku ke sana. Apa ya kau? Sira, lapo yam ah?
Aku dok bawa langsung bek tu ah.
Buat yam lapo bawa pedah-pedah ah.
Ayo tak wak.
Tak ana.
Noh.
Buat tak.
Buat mano?
Nah, nah. Benar tak?
Okey, gi.
Gi.
Boleh?
Gi.
Dek, nak tam gapo?
Tak apo tu kau kira. Gi lah, gi beli lu.
Gi beli lu buat dah.
Bang, gi. Bang, gi.
Okey.
Nanti tengok nah, Nonok gi wak make bene. Tapi Nonok gi beli bare dulu sebab bare tak ado lagi. Nanti tengok nah, Nonok wak gapo nah. Gi pak bene.
Pokok. Yo nak wak baik setengah.
Dok lagi.
Dok.
Tahan ni. Ya. สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว
Oh, wak jua.
Cari apa tu?
Ada dah lah.
Tak ada.
Kedai.
Ada kedai kita. Jual tak tu weh.
Tak laku.
Tak laku.
Tak laku bek tu molek dah.
Gila ni. Oh, apa yang boleh dah? Ya dah dah. Kita ada lagi. Wi laku dulu.
Lupa aku pun.
Masih. Dah sampai. Marilah buat makan ส้มตำ ส้มตำ.
Eh, apo ส้มตำ ke semale?
Ya, ya, siapa? Jadi ya lah, tak nak panggil apa.
Ni jalan lagi.
Ye, kito tiada bare doh. Lala ni. Lagi wak lah. Lapar lah.
Nah, pah nak makan gapo tak ado wak. Mai nak tumbuk sini.
เราจะมาเตรียมของ
เดี๋ยวให้อัญญารินสั่งนะว่าจะเอาเมนูอะไรบ้างวันนี้
เมนู
วันนี้เราจะทำเมนูอะไร
ยำขนมจีน
แล้วก็
แล้วก็ส้มตำ
ตำอะไร
ส้มตำอะไร
ตำ
ตำปลาร้า
ก็เรามีไก่
ยำขนมจีน
ไก่ทอด Aduh.
ตั้งใจทำ
เราตั้งใจไง
ตั้งใจทำให้สุดฝีมือเดี๋ยวไม่อร่อย
เพราะว่าเรา เพราะว่าเรามือใหม่
ไม่ใช่ เราต้องใส่ใจสิ ถ้าไม่ใส่ใจไม่อร่อยนะ
อ๋อ ตั้งใจ Takut kena tangan sebab tadi.
ซ้อมไว้
Tak panas sungguh.
เผื่อว่าจะเปิดร้าน
ใครจะซื้อ ใครจะซื้ออ่ะ ร้านคุณอ่ะ
ลูกค้าไง
ลูกค้าไง
อัญญารินเป็นลูกค้าคนแรกของซูนีใช่ไหม
ใช่
ยำขนมจีน
ลืมแล้วอย่างหนึ่งนะคะ โอเค ไม่เป็นไร
ก็เบื่อดิ
แต่ก็ไม่เป็นไร
บอกเลยว่าอร่อยจำสูตรไม่ได้
ทำยำ <laughs> ทะเลแล้วกัน
ขนมจีนทะเล ยำขนมจีนทะเล โดนมือแล้วอ่ะ
ยารินร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน สีทนได้นะคะคนนี้ ร้อนแค่ไหนก็ไม่เป็นไร
ไม่ร้อนเลยแต่ตอนนี้
จะไหม้แล้ว
เหงื่อแตกแล้วค่ะ ไม่ร้อนเลยสักนิดจ้า
โอเค แค่นี้พอนะ กินมาจ้า เดี๋ยวเราจะจัดจานก่อนนะคะ
จัดจาน
พอแล้วไหม
อันนี้จะเป็นพว
ลืมปลาใช่ไหม
กผัก
ใช
ใช่
่
มาในนี้เลย
อืม
ไป
ใครจะไปกินได้
ตกปลาเลยไป
ยำขนมจีน
โอเค เก่งมาก แล้วเราจะมาเตรียมนะคะ จัดจานเลย
ดูน่ากินมากเลยว้าว
โอ
อันนี้เราเตรียมมาแล้วนะคะน้ำยำนะ
้
อืม
คะ
ใช่ เราเตรียมมาจากที่บ้านแล้ว
ใช
เหลือแค่ส้มตำที่เราต้องทำที่นี่นะคะเพราะว่าน้ำยำมันทำยากหน่อย
นะ เราเทไปแบบนี้เลย
ใช่
โอ
เพื่อความรวด้เร็วเพราะว่าเราหิวด้วย
กุ้งเยอะมากเลย
อันนี้ดีกว่า เร็ว โอ้
Lagi habis.
น่ากินมากเลย
น่ากินมาก อยากกินไหม
น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
ห้ามกินอีกเพราะว่าเราต้อง
เทไปเลยนะคะ ตำก่อนโอเค
ตามก่อน
อันนี้เรียบร้อย เสร็จแล้วหนึ่ง
เสร็จแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเรามาตำส้มตำกันต่อ
รุงรังมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเรามาทำข้างนอกบ้าน
ใช่ แล้วก็อีกอย่างเรามาทำแบบรีบๆกันนะคะ
ใช่เพราะว่าใกล้จะค่ำแล้ว
อันนี้ผงนัว
ใช
เบจริงไม่มีตัวนี้ก็คือไม่อร่อย
่ ตัวเนแบนะคะ อันนี้คือตัวเนแบ
อันนี้คือ ส้ม ส้มอะไร
เขาเรียกว่าอะไรแล้วนะ น้ำตาลปี๊บ
อ๋อ
แล้วก็บางคนก็เรียกว่าน้ำตาลมะพร้าว จะเรียกว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้
อร่อยแน่นอนจำสูตรไม่ได้นะคะ
ใช่ อะไร นี่นะอากะ
ไม่สบาย
ไม่สบาย ไม่สบายโปปานนะ
มันสบายกันละมาแม่นอกสุนี่เว้ย
ไม่สบายหัว
ไม่สบายหัว
ฮ่าโล่งใช่ไหม
โล่งตาย แล้วมาพักทำไม
อากาศดีดี
ใช่
หิวแล้วอ่ะ
โหแตงกวาหิวอ่ะ
พวกสวนผักอันนี้นะคะ นี่หั่นยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่ค่อยเป็น อันนี้ไม่ค่อยเป็น แล้วมันต้องแบ่งครึ่งก่อนไหมอ่ะ
แม่สีเรือนมือให่ม่หรือเปล่าแม่
ใช
ไม่นะ
ครัวมือใหม่
มันต้อง
เฮ้ย <laughs> ขออภัยนะ
เก็บ
กระเด็น
คะ
เลยเก็บเลย
เลย
ขออภัย
กระเด็นเลย
มันไม่ใช่กระเด็นแล้ว มันตกแล้ว
ใช่
อันนี้ อุ้ยน้ำลายไหลแล้ว
อืม
อันนี้อร่อย
อะไรเหมือนกัน
เมื่อไหร่จะได้กินนะ
จะได้กินแล้ว
เมื่อไหร่จะได้กินนะ
โอเค
อยาก
นี่
ขโมย
ตำกันเลยจ้ะ วันนี้นะคะ เราจะสอน
ตำกัน
อะไรนะแม่ครัวมือใหม่นะคะ ให้มาตำส้มตำ
แม่ครัว
ตำเลยจ้า
คิดว่าจะทำให้ที่ไหนได้ให้เราทำเอง
ก็ใช่สิคะ
แล้วมันจะอร่อยไหมล่ะ
อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอนจำสูตรไม่ได้
สูตรลับ สูตรลับแต่บอกไม่ได้
อย่าดูถูกซุนนี้นะซุนนี้เก่งนะทำกับข้าวเก่งนะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะวัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ
เก่งนะแต่ว่าทำแค่ไข่เจียวอันเดียว
มีอะไรบ้าง เชิญมาดูทางนี้ได้เลย โอเค
<laughs>
วันนี้มีอะไรบ้างคะ แนะนำให้หน่อยค่ะ
วันนี้
อันนี้
เดี๋ยวอย่างแรกก่อนนะเราจะทำตำอะไรนะ
มีถั่ว
ตำปลาร้า
ตำปลาร้าโอเค แล้วก็ใส่อะไรบ้างตามนี้เลย
อันนี้ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยา วแล้วก็พริก
แล้วก็
แล้วก็
อะไร กระเทียม
กระเทียมแล้วก็
แล้วก็
มะเขือเทศแล้วก็มะนาว
มะนาวแล้วก็เครื่องปรุงอะไรบ้าง
เครื่องปรุง
ตัวในแบ
มี
มีน้ำตาลมะพร้าวนะคะน้ำตาลปี๊บนะคะ อันนี้เลยน้ำตาลปี๊บ
ต่อไปก็
จะเป็น
ตัวในแบ
ตัวในแบรนด์นะคะ
น่ะ
ก็คือชูรส
<laughs>
ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ
น้ำปลาแล้วก็
น้ำปลาแล้วก็ตามด้วยสุดท้ายก็คือปลาร้านะคะ
ปลาร้า
อันนี้ก็คือ
แซ่บนัว
แซ่บมากอร่อยมาก
แล้วก็ อันสุดท้ายก็คืออันนี้
ครกใหญ่
เรามาตำกันเลย
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นกุ้งแห้งนะคะ
กุ้งแห้ง
แล้วก็วันนี้เราจะทำก็คือมะละกอจะผสมกับมะม่วงนิดนึงนะคะ
มาตำกันเลยหิวแล้ว
โอเค มาตำกันเลยให้ซูนีตำกับอัญญารินนะคะ วันนี้
อัญญารินใส่อะไรก่อน
อย่างแรกก็คือใส่กระเทียม
เนี่ย
โอเคใส่สัก
ใส่
ใส่ลงไป
2-3 เม็ด
อัญญารินตำเป็นไหมอ่ะ
โอเคตำเบาๆเบาๆเบาๆแล้วก็ช้าๆเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ตานะคะโอเค
ครัวมั่วมาก
ใช่
นาวิละอีเหรอ
เบา
นาวิละอีเหรอ
ต้องละเอียดสิ
ๆ ใช่ต้องละเอียดสิ
จะได้กินง่ายๆ
ใช่จะได้ไม่ต้องเคี้ยวเนาะ
ก็ไม่กินบาเวซะหน่อย
กินแล้วก็กลืนเลย ก็ตามด้วยพริก
ได้เลย
จะเอาสักกี่เม็ดดี
แป๊บนึง
ถ้าจะเอา
ประมาณ 5 เม็ด
5 เม็ดถ้าจะเอาเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย
น้อยไป
7
10ได้ไหม
เผ็ดเหลือเกิน
เผ็ดเหลือเกิน เดี๋ยวปวดท้องเอา
ตัวเองกินได้ไหมล่ะ
กินได้ฉันโตแล้ว
เอาเลยเอา7 เม็ด
1
นับ
2 3 4 5 6
7เนาะ
7 เม็ดพอ
7ก็เดี๋ยวอัญญารินกินไม่ได้
ตำเบาๆช้าๆเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ตา แบบนี้เนี่ย
ให้มาตำดีกว่าไหม
แบบนี้ มา กว่าจะได้กินก็ข้ามก่อน
ใช่
ตำเองดีกว่าจบ
เดี๋ยวไม่ทันกินดูพระอาทิตย์
ดูพระอาทิตย์ตก
Melapar tau. Yang melapar, kecek lalu.
น้ำลายไหลไง
Mawa sedap tak?
Sedap.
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 ปองปอง
โอ้โห อร่อยเกิน
ยังไม่ได้กินเลย
มะนาวก็น้ำเยอะ
แค่ดูดูก็อร่อย
Sekarang saya dah lapar ni. Bila nak boleh makan?
ใครจะชิมบ้างนี่
ชิม
ลองดู รสชาติเป็นยังไงบ้าง
Nak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nak teh.
Sini nak teh. Bismillahirrahmanirrahim. ตาแป๋วเลย <laughs> อร่อย
ใส่เลย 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 ใส่เลย
อ่ะ ใส่ ใส่ ใส่มาเลยจ้า อัญญารินใส่ก็ได้มา โอเค ล้างแล้ว โอเค ใส่เยอะๆ เลย เร็วๆ ค่ะ ใส่หมดเลย
รู้ละ อร่อยมากเลยอ่ะ
โอเค เอาพอก่อน พอก่อน
อื้อหือ ครัวนี้จาพงจ้า
Tak apa, kena tu sikit-sikit.
ไม่ ครัวนี้จาพงจ้า ดีละยากี้ด้วยนะจ๊ะ
<laughs> อร่อยเด้อ Sedap. เป็นที่เรียบร้อยนะคะ มาเทส้ม
โอ้
ไม่ไหวแล้วมา ใส่ไปเถอะ
อยากกินแล้วใช่ไหม
อร่อย
ขอไปเอาช้อนก่อน
ได้เลยนะ
นี่นะคะ เทมาแบบนี้เลย โอเค
โอ้ ว้าว น่ากินเลย นี่เลย ได้มาแล้วนะคะ ตำปลาร้านะคะ
แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็อันนี้
คือยำขนมจีน
ยำขนมจีน
ทะเลนะคะ
กินแล้ว
ไปกินกันเลย
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวให้อัญญารินลองชิมดูก่อนสองอย่างนี้
อัญญารินชอบอันไหน
อร่อยไหม
Jadi kau makan ini.
อร่อยไหม รสชาติเป็นยังไงบ้าง
เลยยังไม่ได้
เหรอปะ
เผ็ด
เผ็ด แล้วก็
เปรี้ยว
แล้วก็แซ่บ โอ้โห เก่งมาก
เด็กเขาไม่พูดโกหกนะคะทุกคน แสดงว่าอร่อยจริง
อ่ะฮะ นี่ค่ะ
เนี่ยนี่ก็อยากนี่กล้องดู รู้สึกยังไง
แซ่บเนาะ
ไม่แบบแซ่บ แล้วก็เปรี้ยว
แล้วก็
เผ็ดด้วย ไม่เผ็ดด้วย
เอ้า <laughs> ก็แสดงว่าอันนี้เผ็ดน้อยนะคะ ไม่เผ็ดมาก
แล้วระหว่างสองอันนี้ อัญญารินชอบอันไหน
อันไหนอร่อยสุด
ชอบทั้งสอง
โอเค นี่เราจะมากินกันแล้ว
น่ากินมากเลย อัญญาริน พร้อมยัง
พร้อม
เราจะมากินแบบ
จิ้มกับมือเลยนะ
ใช้มือกันนะคะ เหมือนว่า กินแบบกาปงกาปงนะคะ
เดี๋ยวอันนี้จะคน อยากให้คนดูมาชิมบ้างจัง
อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ
ใช่
ส้มตำเกย ฮะ ฮะ
หิวจนพูดไม่ถูกอะไรสักอย่างเลย
กินส้มตำ tepi bene อร่อยมาก แซ่บมาก
อร่อย อร่อยมาก
สุดยอด อร่อยอ่ะ
แบบ ทั้งแมลงทั้งอะไรก็มีหมด อันนี้เป็นไก่ย่างๆ
ธรรมชาติสุด
ใช่ อันนี้อร่อยมากอ่ะ
นี่
ระวังเข้าตา
ข้าวเหนียวกับ
อร่อยมาก
พลากัด อร่อย
กัดดู
ตอนนี้ด้วย ยาริม โอ้ มีไก่ย่างด้วยนะคะ
กัดอันนี้เลย ข้างๆ อร่อยไหม เดี๋ยวลองชิมดู
Sedap rasa sebelah kaki.
Sedap.
อร่อยอ่ะ อร่อยสุดๆ นี่
ผักบุ้งธรรมชาตินะคะ ที่เราปลูกเอง อร่อยมาก
กินเหมือนกระต่าย
จริงจังไว้คนนี้นะ ชอบแล้วสิ เผ็ดๆ
เฮ้ย เกินไปเปล่า เกินไปเปล่าวะเธอ ยาริม กินแล้วชมบรรยากาศ บรรยากาศดีดี
บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวถ้ายังไงก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปกินก่อนนะ Lo ni sudah make doh. Langit pun gelak doh, nok masuk ngorek doh, ore nok abe doh, nok kelik doh lah. Lepah tu, ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะเช็คทรัพยากรว่า
ประชากร
Weh, royak ku ke ni. ทรัพยากร ประชากรล่ะ
Tak lah.
ประชากรว่าเยอะมากแค่ไหนที่ชอบคลิปนี้ โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย หมดสภาพแล้ว